วัสดีครับผม เริ่มแล้วนะครับผมกับโรงเรือนที่เราสร้างเสร็จ โรงเรือนระบบ smart farm เล็กๆของเรา เรามี sliding shade พื้นที่อากาศด้านในค่อนข้างที่จะสบายเลยแม้ในวันที่อากาศร้อนเปรี้ยงนะลองเข้าไปอยู่ด้านในก็รู้สึกไม่ร้อนอบอ้าวสักเท่าไหร่ ไปดูว่าเราปลูกอะไรกันบ้างในโรงเรือน แบบนี้เป็นโรงเรือนดีไซน์จากไต้หวัน นะ อุปการะคุณจากบริษัทไทยเจริญทองการทอสร้างให้เรา เราสาธิตให้ดูว่าจริงๆแล้วเราปลูกอะไรได้บ้าง ในโรงเรือนมูลค่าครึ่งล้านหรือเกินกว่านั้น หรือหลายๆแสนเนี่ย เราจะปลูกอะไรจึงจะคุ้มค่า มาดูกันว่าน้องๆ นักศึกษาฝึกงานด้านในเขาปลูกอะไรกันบ้างไปตามไปดูกัน โรงเรือนจะเป็นระบบ จั่ว ด้านบนเห็นไหมเป็นจั่วแบบนี้คือกอไก่เห็นไหมด้านบนจะเป็นกอไก่ อีกด้านนี้จะเป็นจั่ว พื้นที่เปิดคำนวณกันง่าย ๆ อย่างต่ำๆเลยก็คือ พื้นที่เปิดต้องมีประมาณไม่ต่ำกว่า 20% ของ พื้นที่โรงเรือน ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า 25% อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอากาศระบายได้ค่อนข้างดี มาดูในระบบการ เป็นระบบของการเข้าออก เราใช้ระบบเป็นระบบประตู2ชั้น ประตู2ชั้นแบบนี้อ่ะ ครับผมเป็นระบบเปิดปิด2ชั้น ชั้นแรกเข้ามา ในนี้อาจจะเช็ดเนื้อเช็ดตัวล้างตัวทำความสะอาดต้นอ่อน เข้าไปอีกชั้นหนึ่งคือบริเวณที่จะปลูก นะครับผมในอนาคตก็จะเป็นระบบแบบนี้ นั่นคือน้องๆเขากำลังปลูกกัน เป็นระบบ vertical farming นะพี่ๆช่างกับสมาชิกเราก็ช่วยกันทำติดตั้งที่นี่เป็นแหล่งทั้งเรียนรู้ด้วยศึกษาด้วย ทดลองด้วย ตอนนี้ก็คือเราจะย้ายต้นอ่อน ตอนนี้ต้นอ่อนเพาะไปเยอะมาก เหลือเป็นพันต้น เราก็เลยบอกว่าเอามาติดตั้งระบบของ vertical farming vertical farming คือยังไง เป็นระบบของแนวตั้ง ชุดหนึ่ง นะ ได้อยู่ประมาณ 40 กว่าต้น นะที่น้องก็ใส่เนี่ย40 กว่าต้น เราย้ายต้นอ่อน ต้นอ่อนที่จะกลายเป็นต้นใหญ่อยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่มีที่ไปต้องรีบมาใส่ก่อน อย่าง ต้องลากลงไปแบบนี้นะ อย่างนี้เขาต้องใส่รากลงไป แต่จริงๆเราสามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่ต้นอ่อนเลยนะต้นเล็กๆเนี่ยก็ใส่ได้ นี่ครับผม ทั้งหมด ข้อดีของมันคือตรงไหน 1 2 3 4 5 6 6 ต้น 6 คูณได้ 45 6 5 30 6 4 24 25 6 7 270 ต้น 6 ต้นนี้มีปริมาณผักมากกว่าการปลูกแบบแนวราบโต๊ะใหญ่ตรงนู้น แปลงโน้นที่เราปลูกโต๊ะใหญ่ที่ถ่ายดูแทบทุกวัน นั่นคือ1โต๊ะใหญ่ๆเนี่ยได้240 ต้น อันนี้เราได้ทั้งหมด ประมาณเกือบๆ260 270 ต้น 45คูณ6อ่ะเนี่ยแค่ล็อกเนี้ยล็อกจากเสานี้นะ ไปจนถึงเสาที่น้องทำเนี่ยได้ทั้งหมด200กว่าต้น นั่นหมายถึงว่า vertical farming เป็นอะไรที่ประหยัดพื้นที่ และสังเกตเข้ามาด้านในนี่ ประตูนี่จะเป็นระบบ sliding หมด วันไหนถ้าอากาศเย็นลงตัวนี้ก็จะปิดกลับโดยอัตโนมัตินะครับผม ก็ทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติหมดตัวนี้เป็นไฟ DC 12 โวลต์นะเป็นระบบปั๊ม โอเค อัปเดตให้ดูทุกวันเกี่ยวกับโรงเรือน smart farm เล็กๆโรงเรือนหนึ่งปลูกทั้งแบบลงดิน kale แบบนั้น kale ที่กำลังทดสอบปลูกเห็นไหม ทดสอบทั้งระบบไฮโดรโปนิก เนี่ยแนวตั้งที่นอนอยู่นั่นอีกตัวหนึ่งที่มาจากต่างประเทศที่เขาให้เรามาเดี๋ยวต้องขึ้นติดตั้ง เนี่ยให้ดูครับผม ที่ช่างกำลังติดตั้งอยู่
หลานผมมากางเต็นท์ข้างหน้าเนี่ย
นะครับผม เป็นแบบนี้
กางเต็นท์หน้าบ้าน
ยังเหลืออีกเยอะนะครับผม
เนี่ยตรงนั้นนะตรงกระท่อมตรงนั้นน่ะ
ยังมีตรงนี้อีกกองหนึ่งเดี๋ยวเราต้องติดตั้งขึ้นไป นะติดตั้งขึ้นไปแล้วตรงนี้เราก็จะปลูกเมลอนตรงนั้นก็จะปลูกเคล เมลอนมะเขือเทศเดี๋ยวมีมะเขือเทศมาอีกพรุ่งนี้รางมะเขือเทศจะมาอีกรางใหญ่ รางมะเขือเทศจะมาอีก หลายรางเลยโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผมกับผมสัมพันธ์พิพัฒน์วรการเรื่องเกี่ยวกับการปลูกผักแบบสมาร์ทฟาร์ม